สวัสดีครับตู่นะครับจากเพจ SCT by ตีตู่นะครับ ตอนนี้ก็มีการติดต่อได้ 2 ช่องทางเลยนะครับ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางFacebook นะครับ YouTube ก็จะมี 2 ช่องนะครับ SCT by ตีตู่ก็เป็นทั้งเพจและ YouTube นะครับ แล้วก็มี SCT CarMax นะครับ วันนี้เราพามาเพื่อนๆมาดูนี่เลยนะครับ เป็น XLT เกียร์ธรรมดานะครับ 6 สปีด เทอร์โบเดี่ยวตัวนี้นะครับ ก็คือ ตัวนี้ มีความพิเศษอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันก็ลูกค้าแต่งพอสมควรเหมือนกัน ดูดุดีสีดำนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวนะครับ มีม้า 170 ตัวอยู่ในนี้ แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับ ก็อย่างแรกเลยที่ลูกค้าแต่งนะครับ มีตัวกระจังหน้า FORD พื้นดำสลับแดงนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวรังผึ้งที่ระบายความร้อนนะครับ ช่วยไล่ม้าที่อยู่ในนี้ร้อนๆเนี่ยหลาย ๆ ตัวออกไปได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่ารังผึ้งใหญ่ขึ้นนะครับ มาพร้อมกับไฟทับทิม 3 เม็ด นี่เลย นะครับด้านหน้า มาต่อกันที่ไฟ ตัวไฟ daytime running นะครับ ไฟ daytime running ก็คือจะเป็นไฟตัว C ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นไฟ C cam โคมตัวนี้นะครับ เป็นไฟ C cam ตัวนี้เป็น LED เปิดกลางวัน ตัวนี้เปิดกลางคืนเป็น LED เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น LED เกือบจะเต็มระบบเลยนะครับ ทั้งหมดเลย มาพร้อมกับตัวครอบไฟหน้านะครับ ตัวครอบไฟหน้า ตัวครอบไฟตัวนี้เลยนะครับเรามาดูในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นไฟตัวฮาโลเจนนะครับ มาพร้อมกับ ตัวโครเมียมเลยนะครับ ตัว C เหมือนกัน แต่เป็นตัวครอบแบบโครเมียม นะครับ ด้านล่างนี่นะครับ ตัวกันชนนี่ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ด้านล่างมาข้างล่างนี่ก็จะเป็นตัวหูลากจูงนะครับ ตัวนี้ลูกค้า มีหูลากจูงเนี่ยตัว XLT นะครับ มีหูลากจูงเนี่ยหนึ่งข้างนะครับ ส่วนด้านนี้ลูกค้าซื้อตัวปิดไว้นะครับ โดยปกตินี่มันจะโบๆเนาะที่เพื่อนๆเคยเห็นที่ผมรีวิวบ่อยๆหลายๆคัน ตรงนี้มันจะโบๆไป แต่ว่าอันนี้คือลูกค้าทำปิดมาเลยนะครับ ตัวนี้สเกิร์ตตัวนี้มาทำเพิ่ม มาต่อกันในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับหมุดเงินสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มาดูต่อในส่วนของล้อนะครับ นี่เลย เอามาเริ่มที่แม็กก่อนนะครับแม็กนะครับเป็น B Protect นะครับ ลายก้าน Y นะครับก้าน Y เลย นะครับเป็นดำสลับแดงตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาด20 นิ้วนะครับออฟเซ็ต-24มาพร้อมกับหมุดแดงด้วย มาพร้อมกับหมุดแดงยางที่ลูกค้าเลือกมาเป็นโอตานินะครับขนาด 275 55 R20 นะครับ เป็น all terrain แต่ว่าดอกนี่เยอะมากดอกนี่หนาๆเลยนะครับ พร้อมกับตัว ยกนะครับยก2นิ้ว ปีกนกรุ่น Next Gen นะครับปีกนกเนี่ยจะใหญ่กว่ารุ่นเดิมและปีกนกจะมีขนาดใหญ่ขึ้น มาในส่วนของแก้มข้างนะครับแก้มข้างนี่ก็คือจะเป็นอักษรเทอร์โบนะครับมามีตัวครอบด้านข้างนี่เหมือนกันเป็นโครเมียม มาต่อกันที่หูช้างหรือกระจกมองข้างนะครับตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็น LED ทั้งซ้ายและขวาเลย คราวนี้มาดูกันด้านบนก่อนแล้วค่อยไล่ด้านล่างนะครับด้านบนเนี่ยลูกค้าเป็นแหลกหลังคานะครับทำเพิ่มมาแต่ว่าอันนี้บรรทุกไม่ได้จริงนะครับอันนี้คือลูกค้าทำเพื่อความสวยงามบรรทุกไม่ได้จริงนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะนึกว่าบรรทุกได้จริงแบบเอาไปใส่ทีเป็น100 โลไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะหักเอา แล้วก็ใส่กันสาดมามีเบ้ามือจับนะครับเบ้ามือจับกันรอยอย่างผมใส่แหวนอย่างเงี้ยแต่ผมใส่นิ้วโป้งเนาะอย่าง คุณสุภาพสตรีที่แบบว่าเล็บยาวอย่างเงี้ยก็จะขูดโดนสีรถลูกค้าก็เลยใส่ตัวเบ้ามือจับตัวนี้มานะครับ แล้วก็ที่นำเสนอเลยก็คือตัวเสือดำตาแดง อันนี้เลยนะครับ Panther the Last One อันนี้คือลูกค้าเนี่ยเขาเห็นก็จากทางเพจเนี่ยทำ ส่งมอบรถที่เป็นลายสติกเกอร์นี่ครับลายเสือดำเนี่ยที่ผมเคยรีวิวไปรู้สึกจะ EP ที่ 5 หรือที่ 6 เนี่ยผมจำไม่ได้ขอโทษทีนะครับก็มีรีวิวตัวลายเสือดำไปเหมือนกันลูกค้าเห็นลูกค้าก็เลยว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็อยากได้เหมือนกันแบบนี้สวยๆสติกเกอร์แบบนี้เลยนะครับ พื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นเทานะครับ ตัวสติกเกอร์เป็นเทาส่วนพื้นเนี่ยเป็นดำตาสีแดงนะครับก็มันดูเข้ากันกับตัวรถมากเลยนะครับตัวนี้ มาพร้อมกับบันไดกันลื่นนะครับบันไดข้างกันลื่นตัวนี้เป็นวัสดุเกรดพรีเมียมเลยนะครับเป็น ABS เซาะร่องกันลื่นมาให้ ด้านข้างนี่เลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายนะครับด้านข้างเนี่ยฟอร์ดก็ทำตัวบันไดทางขึ้นมานะครับเป็นบันไดที่ใช้งานได้จริงทำมาเพื่ออะไรทำมาเพื่อว่าเวลาเพื่อนๆเนี่ยเปิดฝาท้ายนะครับดูก่อนเลยเปิดฝาท้ายการขึ้นด้านข้างเนี่ยพื้นที่มันจำกัดมากมันมีแค่นี้เองถ้าเพื่อนๆลื่นนะครับก้าวพลาดไปลื่นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับเดี๋ยวจะเจ็บตัวกันวิศวกรของฟอร์ดเขาก็เลยทำตัวบันไดข้างมาเสริมในการขึ้นด้านท้ายกระบะ แล้วถ้าเราปิดฝาท้ายล่ะถ้าเราปิดฝาท้ายเนี่ยมันมีพื้นที่อยู่แล้วแต่ถ้าลูกค้าแบบว่าหรือเพื่อนๆน่ะ วางสัมภาระ นะครับไว้ด้านท้ายแล้วมันต้องเปิดฝาท้ายแล้วเราต้องขึ้นไปเอาของเนี่ยครับเขาเลยทำทางขึ้นมาให้ นะครับ ไหนๆก็เปิดท้ายกระบะแล้วเราก็มาดูกันนะครับในตัวของ liner นะครับเขาก็ทำตัวห่วงสำหรับลากจูงมาให้นะครับ มีหมดเลยนะครับ ทั้งหมด4จุดซ้าย2ขวา2นี่นะครับเป็นห่วงที่ไว้รับสัมภาระนะ นี่ครับ มีหมดเลย อยู่ไหนแล้วเนี่ยอันนี้นี่มีหมดเลยนะครับซ้าย2ขวา2มาดูในส่วนของตัวท้ายกระบะนะครับท้ายกระบะเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็น อันนี้มันจะมีไม้บรรทัดมาเพื่อนเห็นไหม ความยาวสูงสุดนะครับที่วัดเนี่ยก็คือ130เซนนี่นะครับเป็นฝาท้ายมาพร้อมกับตัวจับตัว C นี่ครับตัวนี้มีไว้เพื่ออะไรเพื่อสำหรับ เพื่อนๆที่เป็นช่างไม้เนี่ยเครื่องมือ C เนี่ยมันจับตรงนี้ล็อกงานแล้วก็สามารถที่จะทำงานหลังรถได้เลย นะครับ มีไม้บรรทัดวัดระยะได้เลย นะครับ แต่ว่าความยาวของกระบะมันมีมากกว่าอยู่แล้วความยาวของฝาท้ายกระบะเนี่ยประมาณ150เซนนะครับ คราวนี้ตัวนี้ไม่มี Easy Lift นะเพื่อนๆบอกไว้ก่อนไม่มี Easy Lift หนักอยู่ ไม่มี Easy Lift โอเคมาดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายของตัว XLT เกียร์ธรรมดาตัวนี้นะครับก็มีตัวครอบไฟท้ายมาให้ไฟท้ายยังไม่เป็น LED เนาะเป็นไฟหลอดนะครับเป็นไฟหลอดไส้เป็นฮาโลเจน มีอักษร XLT ด้านท้ายเลยโลโก้ Ford นะครับมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะครับสำหรับเวลาเราถอยเราจะเห็นชัดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันว่ามีอะไรเดี๋ยวแต่ว่ามีกล้องมองหลังนะครับด้านท้ายนี่ก็คืออักษร เป็นตัวปั๊มลงไปนะครับของ Ranger ปีนี้เนี่ยของ Next Gen เนี่ยคือทางตัวท้ายกระบะเนี่ยมันจะปั๊มลงไปอย่างนี้เลยแล้วก็เราจะเห็นเส้นโค้งตัวนี้เนี่ยมันทำให้ดูท้ายกระบะเนี่ยดูใหญ่ นะครับท้ายกระบะดูใหญ่แล้วก็คำว่า Ranger นี่ก็ใหญ่เป็นอักษรที่ปั๊มลงไปนะครับ ด้านท้ายก็อย่างที่บอกเนาะ มีทางขึ้นให้นะครับก็จะมีกันลื่นให้แหละตัวนี้เป็นวัสดุ2ชิ้นมาประกบกัน นะครับกันลื่นแข็งแรงทนทานครับตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันนิดนึง นะครับภายในอันนี้ลูกค้าเปลี่ยนจากเบาะตัวเบาะผ้านะครับเป็นเบาะหนัง สีน้ำตาลแดง นะครับ เป็นแถวหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะแจ้งเพื่อนก่อนตัวนี้เป็น KMT บอกแล้วนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับราคาตัวรถในนี้มีอะไรบ้างก็ จะเป็น ไฟ อัตโนมัติมีให้นะครับตัวนี้ไม่ได้ตัดทิ้งมีไฟอัตโนมัติมาให้ นี่เลยนะครับไฟออโต้ไฟสูงไฟต่ำแล้วก็สามารถปรับตัว light ที่หน้าจอหน้าปัดได้นะครับตัวนี้ มาดูในส่วนของพวงมาลัยพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายพูดคุยโทรศัพท์ได้นะครับ มาดูในส่วนของจอเรือนไมล์นะครับ จะเป็นขนาด 8 นิ้ว นี่นะครับจอเรือนไมล์ไม่ได้เป็นไมล์เข็มแล้วเนาะเป็นดิจิตอลนะครับFull LED ขนาด 8 นิ้ว ส่วนจอกลางก็เป็นขนาด 10 นิ้วนะครับ จอกลางเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ Ford Pass ได้ มี Android Auto กับ Apple CarPlay สามารถลงได้ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัว USB Type A กับ Type C นะครับ เรามาดูที่ตัวเกียร์นะครับ ตัวเกียร์เกียร์ธรรมดาตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเบาะ สวยมาก มาดูด้านข้างนะครับที่ตัว Ranger นะครับ รุ่นเก่าเนี่ยก็จะเป็นตัวเปิดประตูด้านนี้เนาะตอนนี้เขาเอามารวมกันไว้เป็นฝั่งมือจับ นะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อันนี้นะครับ ใช้ได้เลย เดี๋ยวมาดูกันที่ แถว2นิดนึงเนาะ แถว2เนี่ยลูกค้าทำเต็มเลย อันนี้ดูเบาะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แถว2เนี่ยมีพัดลมให้นะครับ แล้วก็มีช่องต่อไฟ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นช่องต่อไฟ 12 โวลต์ มีตัวเบ้าให้ ช่องต่อไฟ 12 โวลต์ แล้วก็มีแอร์หลังแถว2นะครับ มีแอร์หลังให้ ถือว่าคุ้มค่านะครับ ตัวนี้ฟอร์ดทำออกมานี่คือก็ ดีกว่ารุ่นก่อนเยอะเลยพัฒนาขึ้นมาเยอะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจ รถฟอร์ดทุกรุ่นนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0859525303 หรือเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ที่เพจ SCT by ตี๋ตู่ทั้งตัว YouTube นะครับ แล้วก็ช่องทางของเพจนะครับเพจ Facebook SCT by ตี๋ตู่แล้วก็ YouTube นะครับ SCT by ตี๋ตู่แล้วก็จะมีช่องทางอีกช่องหนึ่งของทาง YouTube นะครับ ก็จะเป็น SCT CarMax นะครับ ยังไงเดี๋ยวขอเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามทุกอย่างเลยนะครับทำให้ รบกวนเพื่อนๆช่วยกดให้หน่อยนะครับ ยังไงเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนกับตัว XLT ตัวเกียร์ธรรมดาตัวนี้ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ